อืม
Mitsubishi Destinator สวยดีครับ น่าสนใจมาก
จริง
หนึ่ง ระดับราคาตัวนี้คือชนกับ ซี อาร์ วี ถูกต้องไหมครับ ราคาไม่น่าถูกแน่
ไม่น่าใช่ เพราะว่าคิดว่านะ เท่าที่ประเมินเนี่ย คิดว่าในอนาคตอะ X-Force ตัวท็อปมันจะต้องราคาลงมา
อ๋อ
ๆอืม
เราคิดว่าราคามันจะต้องอยู่ที่ช่วงประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนถึงจบที่ไม่เกินหนึ่งล้านสี่แสนห้าเราคิดว่า price range น่าจะอยู่ในช่วงประมาณนี้ แต่มันจะขยับไปถึงล้านห้าเลยเนี่ยไม่ได้
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าเรามี
อ๋อ
Pajero Sport ตัวถูกที่มาสล็อตตรงนั้นอยู่
ครับ
มันเป็น C เอส ยู วี
ไม่ มันคือ B segment เอส ยู วี แต่มี เจ็ด ที่นั่ง แต่ด้วยไซส์ของมันน่ะ
อ๋อ
มันสามารถจะเรียกว่า C ได้
ครับ
คือมันคือ B เอส ยู วี แบบ X-Force แต่เป็น เจ็ด ที่นั่งคือรถมันกว้างเท่ากันแต่แค่ยาวขึ้น
โอเค โอเค
นั่นแหละมันเป็นแบบนั้น
นะฮะ
เออ ก็แปลกดีนะฮะ
อ่า
อ่ะข้อสองนะครับ
อืม
ฮะ
เครื่องยนต์ตัวนี้คือเอา หนึ่งจุดห้า เดิมมาแปะเทอร์โบใช่ไหมครับ ดังนั้นมันจะผลิตอินโดหรือมาจากญี่ปุ่น วงเล็บ เพราะตัว หนึ่งจุดหก
อืม
ไฮบริดเครื่องมาจากญี่ปุ่น ประกบเกียร์ของไอซินที่ผลิตไทย
ให้คุณรู้ขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ย คุณคุณเป็นคนที่ไหน
โอ้โห
เอ๊ะคุณรู้ขนาดนี้เลยเหรอ
เนี่ย คุณทำ part เหรอ
เอ๊ะ
เฮ้ย หนึ่งจุดหก ไฮบริดเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อืมอืมเฮ้ย
เออ
เครื่องเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่หนึ่งจุดหกไฮบริดเนี่ย มันคือตัวปัจจุบัน อ
อ
อืม่
า
ื
อ่า โอเค
ม มันน่าสน
คือมันเอา หนึ่งจุดห้า เดิมมาแปะเทอร์โบไหม มันคือเครื่อง ซี บี ยี่สิบ ซี บี ยี่สิบ คิดว่ามันอาจจะไม่ใช่เครื่องเดิมแปะเทอร์โบเสมอไป
อืม
อาจจะต้องมีจูนทำอะไรเพิ่มเยอะอยู่ประมาณหนึ่ง
เพิ่มกระบอกสูบอะไรก็ว่าไป
แต่บล็อกกับบล็อก B แน่นอน
อืม
บล็อกเดิมแน่นอน
อืม
แต่ว่าตัว component รอบๆเครื่องมันอาจจะไม่ใช่เสมอไป ขอเช็คอีกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยบอก แต่ข้อสามเนี่ยสิ
ฮะ
อนาคตมันจะมีไฮบริดไหมครับ แล้วเป็นไฮบริดตัวเดียวกับ X-Force หรือเพิ่มเป็น หนึ่งจุดห้า Turbo Hybrid ครับ
คือคำถามของคุณรอบเนี้ย
แปลกๆนะจ๊ะ
มันเป็นคำถามที่เหมือนกับมีเป็นคำตอบให้ทุกคนได้รู้อยู่ในตัวและจงใจจะเฉลยอะไรบางอย่างอยู่ในตัวโดยที่เจ้าตัวอาจจะไม่รู้ตัว
คุณ อันแน่
แต่ถ้าเป็นเรา
ครับผม
ฉันยังอยากได้ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านั่น แต่เชื่อว่าด้วยภาษีใหม่ของประเทศสารขันแห่งนี้
โอ้โห
ฮะ
มันก็คงเป็นไฮบริดยกมาจาก X-Force แต่ถ้าจะยกมาจาก X-Force ทั้งยวงแบบนั้นบอกเลยว่าถ้าลาก เจ็ด คนเนี่ยเหนื่อย
เออ จูนหน่อยเถอะจูนหน่อยเถอะ
ถูกครับ อืม
ต้องจูนเพิ่ม
เพิ่มกระบอกสูบเพิ่มกำลังอัด
แต่ถ้าเพราะว่าที่มันเพียงพอตอนนี้คือมันจูนมาเพื่อรถทั้งห้าคนมันเลยพอ แต่
อืม
เนี่ย
ถ้าเจ็ดคนแล้วแบกขึ้นเขาอะไรเงี้ยอาจจะต้องจูนเพิ่ม
ใช่ครับ
ไม่งั้นไม่งั้นเหนื่อย
เอาไม่ไหวนะฮะ
อืม